มล็อก
มันทำอะไรมึงอยู่
ไอสัตว์ มันหาของอยู่
มันอยู่ไหน
กูยิงมันได้ทีเดียวมั้งไอ้เหี้ยมันมาละ
เฮ้ย
เออยิงกูดิเออเยี่ยม
มึงคิดว่ากูจะ
เดี๋ยวมันมาแล้วมันมาละ โอ้ยตายซะเอ
สัตว์เอ้ย
อ
จบเลยไอ้เหี้ยทำ โคตรแค้นแค้นว่ะ เหี้ยแค้นว่ะเหี้ย ไอ้เหี้ยแค้นว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
มันทำ
อยากกระทืบแม่งแล้วว่ะเหี้ย
เหี้ยโอยโตแล้ว
ไอ้ยันไอ้โปยต้องตายว่ะ เหี้ยแค้นว่ะไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยแม่งเอ้ยกูรีเกาะอยู่ ตัวมันแท้ๆไอ้เหี้ย โอ้โห เอาคืนหนองเลยเหี้ย เต็ม เกินไปเหี้ยแล้ว
โอ้ยมาแล้วยี่ไม่เอาแบบต่อๆกันไอ้เหี้ย เฮ้ยโปยโตไม่เอาอ่ะเออมาเอ้ย